มีคนถามมาบอกหมอช่วยพูดเรื่องปวดหัวให้ฟังหน่อยนะไอ้ปวดหัวเป็นกลัวเป็นสมองเนี่ยปวดหัวมันเลือดคั่งในสมองไหม เป็นเนื้องอกเป็นมะเร็งสมองไหมอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับ เป็นกลุ่มที่ปวดศีรษะแล้วไม่มีรอยโรคอะไรผิดปกติแต่มันปวดศีรษะได้ซึ่ง สวัสดีครับกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางด้านสุขภาพการแพทย์การแพทย์แผนไทย สมุนไพรกับหมอพิเชฐทาง YouTube Channel หมอพิเชฐนะครับมีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง คลิปที่แล้วพูดถึงเรื่องการปวดศีรษะปวดหัวมีคนถามมาบอกหมอช่วยพูดเรื่องปวดหัวให้ฟังหน่อยนะไอ้ปวดหัวเป็นกลัวเป็นสมองเนี่ยปวดหัวมันเลือดคั่งในสมองไหม เป็นเนื้องอกเป็นมะเร็งสมองไหมคลิปที่แล้ว เล่าให้ฟังแล้วว่าปวดหัวมี2กลุ่ม กลุ่มที่มีรอยโรคมีความผิดปกตินะเขาเรียกปวดหัวแบบมีพยาธิสภาพ pathological headache นะก็เล่าให้ฟังแล้วว่าอาจจะเป็นจากการ ติดเชื้อก็ได้มีทั้งติดเชื้อในสมองมีทั้งการติดเชื้อในอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายที่ทำให้เกิดไข้นะก็มีการปวดหัวได้หรืออาจจะไม่เกิดจากการติดเชื้อนะไม่เกิดจากการติดเชื้ออาจจะมีอุบัติเหตุมีการฟกช้ำดำเขียวนี่ก็ปวดหัวได้บริเวณศีรษะนะแล้วก็ในส่วนที่เกี่ยวกับระบบประสาทก็มีตั้งแต่การติดเชื้อนะเช่นสมองอักเสบนะครับ ไขสันหลังอักเสบ เยื่อหุ้มสมองอักเสบ หรืออาจจะเกิดจากฝีในสมองนะถ้าไม่เกิดจากการติดเชื้อ นะก็อาจจะเกิดจากการบาดเจ็บนะการบาดเจ็บก็มีได้ตั้งแต่บาดเจ็บที่หนังศีรษะบาดเจ็บที่กะโหลกบาดเจ็บจนทำให้เกิดเลือด ออกมาอยู่ใต้กะโหลกเนี่ยเยื่อหุ้มสมองหรือใต้กะโหลกใต้เยื่อหุ้มสมองแต่ยังไม่ได้อยู่ในเนื้อสมองหรือเลือดคั่งในเนื้อสมองเนื้อสมองฉีกขาดเนื้อสมองช้ำอะไรพวกนี้ก็ทำให้เกิดปวดศีรษะที่มีรอยโรคได้กับอีกอันหนึ่งก็คือ ไม่เกี่ยวกับการติดเชื้อไม่เกี่ยวกับการบาดเจ็บก็คือการมีก้อนเนื้องอกซึ่งอาจจะเป็นเนื้อร้ายนะเป็นมะเร็งหรือเป็นเนื้อธรรมดาเป็นก้อนเนื้อธรรมดาก็ได้ก็ทำให้มีลักษณะอาการปวดศีรษะซึ่งอาการก็ได้เล่าให้ฟังไปในคลิปที่แล้วนะฮะท่านยังไม่ได้ฟังอาจจะย้อนกลับไปฟังคลิปที่แล้วก่อนค่อยมาฟังคลิปนี้นะฮะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะเป็นการต่อว่าเอ้าอีกกลุ่มนึง เนี่ยนะครับ เป็นกลุ่มที่ปวดศีรษะแล้วไม่มีรอยโรคอะไรผิดปกติเขาเรียก physiologic headache หรือเป็น non pathological headache pathology ก็คือพยาธิสภาพมันไม่มีรอยโรคมีความผิดปกติหรอกครับแต่มันปวดศีรษะได้ซึ่งผมจะพูดถึง2อันที่2โรคที่จะเจอได้บ่อยๆโรคแรกก็คือปวดศีรษะจากความตึงเครียด บางทีก็บอกเขาไม่ได้เครียดอาจจะเป็นการตึงเกร็งของกล้ามเนื้อก็ได้เขาเรียก tension headache tension ก็แรงกดแรงเค้นใช่ไหม tension headache ก็ปวดศีรษะความตึงเกร็งความตึงเครียดของกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือโรคที่เกิดจากการปวดศีรษะจากการหดขยายตัวของเส้นเลือด ในบริเวณหนังศีรษะนะเราก็มักจะเรียกโรคนี้ว่าการปวดศีรษะจากเส้นเลือดหรือเป็น vascular headache แต่ที่เราเรียกกันคุ้นๆก็คือโรคไมเกรนนะโรคไมเกรนนะครับนะซึ่งมันต่างกันยังไง2อันนี้นะครับ2อันนี้ไม่มีคือ2อันนี้ปวดแล้วโดยปกติชนิดที่ไม่มีพยาธิสภาพปวดแล้วมันก็ไม่ถึงกับอันตรายถึงชีวิตหรอกครับนะ ทีนี้ถ้าเกิดมาด้วยเรื่องเป็นไงปวด หนักๆบีบๆรัดๆบริเวณท้ายทอยบางทีตึงท้ายทอยแล้วมันบีบๆเกร็งๆตื้อๆปวดตื้อๆนะปวดเหมือนมันคนรู้สึกเหมือนใส่หมวกแบบ หมวกที่แคบๆรัดๆหัวไว้ตึงๆหนักๆตื้อๆนะบางคนชาวบ้านก็บอกหนักง่อนหนักท้ายทอยอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ลักษณะปวดแบบนี้มักจะตื่นตอนเช้ามาก็อาจจะดีขึ้นแล้วบ่ายๆเริ่มทำงานไปแล้วก็เริ่มปวดมากขึ้นนี่นะครับแล้วไม่มีอาการผิดปกติอะไรทางสมองทางระบบประสาทอะไรเลยนะไม่มีไข้อะไรนะฮะอันนี้ครับนะปวดมากปวดน้อยก็แล้วแต่นะเป็นได้แต่ไม่ได้ปวดถึงรุนแรงอะไรแต่มันบางทีมันปวดจนรำคาญปวดจนไม่อยากทำอะไรก็มีนะอันนี้เขาเรียกว่าปวดหัวจากความตึงเครียดนะเรียก tension headache นะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับนะแล้วคนไข้มักจะบอกว่าโอ้นี่หมอ มันปวดแล้วมันปวดตึ๊บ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 นะ บางทีก็ปวดข้างเดียว บางทีเป็นข้างขวาบางทีก็เป็นข้างซ้ายบางทีก็เป็นสองข้างก็มีปวดตึ๊บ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 เหมือนแบบจังหวะการเต้นของหัวใจหรือการเต้นของชีพจรปวดตุ๊บตุ๊บตุ๊บนะ ไม่ได้ปวดตื้อๆนะปวดตุ๊บตุ๊บพวกนี้นะก็มีอาการลักษณะที่จะเป็นการปวดหัวจาก โรคไมเกรนนะครับปวดหัวจากโรคไมเกรนซึ่ง คนก็บอกโอ้เส้นเลือดในสมองมันจะแตกหรือเปล่าหมออันนี้มันไม่เกี่ยวกับเลือดในสมองนะเขาก็เชื่อกันว่ามันเกิดความ การหดคลายตัวนะโดยเฉพาะการขยายตัวของเส้นเลือดทำให้เกิดการปวดศีรษะขึ้นมามันขยายตัวที่หนังศีรษะด้วยไม่ได้เกี่ยวกับในสมองเลยนะตรงนี้ก็เป็นองค์ความรู้ที่อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังว่าแล้วถ้าเป็น ไมเกรนเนี่ยจริงๆเขาก็แบ่งออกเป็น ง่ายๆนะเป็นไมเกรนนะ ถ้าเกิดเป็นแบบ ปวดศีรษะข้างใดข้างหนึ่งตุ๊บตุ๊บตุ๊บมาแล้วก็ อยู่ก็เป็นแล้วก็เดี๋ยวหายเดี๋ยวก็เป็นได้บ่อยๆนะครับนะพวกนี้นะปวดตุ๊บตุ๊บเนี่ยนะฮะ ถ้าเป็นแบบนี้เขาจะเรียกว่าเป็นแบบ common migrain นะเป็นไมเกรนที่พบได้ทั่วๆไปพบได้บ่อย common migrain แต่มันจะมีไมเกรนอย่างชนิดนึงเขาเรียก classic migrain นะเป็นไมเกรนชนิดแบบคลาสสิกหน่อยนะถ้าเป็นกลุ่มนี้เนี่ยเจ้าตัวจะรู้เลยมันไม่เป็นบ่อยมันนานๆมันจะเป็นมาสักทีบางคนปีละครั้งสองครั้งเท่านั้นนะครับนะซึ่งก่อนจะเป็นเนี่ยนะมันจะแบบมีอาการนำมาก่อนเขาเรียกออร่านะโดยเฉพาะอาการนำทางตาเนี่ยนะบางทีจะแบบเห็นแสงแบบวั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 บเหมือนฟ้าแลบวับวับวับแล้วก็มองภาพมันจะเริ่มไม่ชัดเหมือนภาพดำๆเป็นจุดๆนะครับวับวับ เป็นสัก 15-30 นาทีคราวนี้เริ่มปวดหัวมากขึ้นตุ๊บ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 ปวดตุ๊บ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 นี่แหละนะเหมือนจังหวะการเต้นของชีพจรปวดแล้วมันก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นถ้าปล่อยไปอย่างนี้นะมันก็จะมากขึ้นแบบมากขึ้นจนบางคนแบบมากจนรุนแรงอ่ะอยู่ไม่ไหวอ่ะต้องนอนต้องคลื่นไส้ต้องอาเจียนออกมาเลยนะแล้วพอมันถึงจุดสูงสุดจุดพีคของมันแล้วนะ มันก็จะค่อยๆผ่อนลงผ่อนลงผ่อนลงนะครับแล้วพอหลังเป็นนี่มันจะเพลียๆจะอ่อนๆหน่อยนะครับเนี่ยไอ้นี่ผมเล่าได้ดีนะเพราะผมเป็นไมเกรนชนิดคลาสสิกไมเกรนนะครับซึ่งตรงเนี้ยก็นานๆเป็นทีนึงครับผมปีนึงก็เป็นสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ตอนหลังก็ไม่ค่อยได้เป็นละนะก็พอจะ สาเหตุเนี่ยมันก็จะมีสาเหตุของมันอยู่นะครับที่บางทีอย่างที่ผมเคยเป็นคือพอเจอแบบแสงที่มันสะท้อนจากกระจกรถอะ แวบเข้าตาเนี่ยมันเป็นเลยนะแวบเรามองให้มันดำๆไม่ชัดมันเป็นแวบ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 เป็นเหมือนไฟแลบนะอันนี้เขาเรียกออร่าอาการนำต่างๆนะฮะแล้วก็สักพักหนึ่งรู้เลย10สัก30นาทีครึ่งชั่วโมงเอาละปวดหัวมาละนะอันนี้ ก็เป็นจาก ไมเกรนนะฮะเป็นไมเกรนแบบคลาสสิกแต่บางคนก็เป็นบ่อยแต่พอแค่รำคาญนะตุ๊บๆเดี๋ยวสักหน่อยก็หายกินยาไปก็หายอันนี้ก็เป็นแบบ common ก็ได้นะครับพวกนี้ก็จะไม่ได้มีความผิดปกติในสมองแต่อย่างไรนะครับนี่ก็ไม่ต้องกังวลแต่มันทรมานหรือมันรำคาญนะฮะ ซึ่ง ในทาง ส่วนตัวผมที่ผมเคยเป็นไมเกรนนะ ผมก็เมื่อก่อนก็มียาฮะก็ใช้ยาแผนปัจจุบันเราก็เป็นแพทย์แผนปัจจุบันเราก็กินยานะกินที่แต่ก่อนก็มีแรกๆใช้โอ้ตั้งแต่ผมจบมา20 ปีก่อนก็เป็นยาพวกคาโฟกอตอะไรบ้างเนี่ยนะครับคาโฟกอตก็ใช้เยอะพาราเซตามอลบางทีเรากินยาพวกแก้ปวดพวกเขาเรียก NSAID non-steroidal anti-inflammatory drugs นะครับเช่นพวกบรูเฟนพวกอะไรพวกนี้นะก็กินควบกันไปแต่ว่า คือส่วนใหญ่มันก็ยังปวดอยู่แล้วมันสุดมันก็อาจจะทุเลานิดหน่อยแต่สุดท้ายมันปวดไปจนถึงพีคนะผมปวดจนแบบ สักครึ่งชั่วโมงพอปวดปวดปวดไปเกือบชั่วโมงมัน ปวดจนอ้วกอ่ะพออ้วกเสร็จแล้วมันก็จะค่อยๆลดลงมานะ ยาก็แทบจะแค่ทุเลาแต่มันต้องนอนในห้องเงียบๆเลยนะอันนี้ครับซึ่งหลายคนก็คงจะเคยมีประสบการณ์ตรงนี้นะครับนะตอนหลังก็มีเริ่มมี ยาที่เคยใช้ ก็อาจจะเริ่มเปลี่ยนไปเป็นยารุ่นใหม่ๆมากขึ้นนะครับ นะตอนนั้นผมก็ ยาคาโฟกอตที่เคยใช้เนี่ย มันเป็นยาที่ ผสมยา2ตัว คือยาตัวหนึ่งคือเออร์โกตามีนยาตัวหนึ่งก็คือคาเฟอีนคาเฟอีนก็กาแฟไง ผมก็เป็นคนที่เมื่อก่อนเราก็ไม่เคยกินกาแฟเพราะว่าพอกินมันก็หลับเหมือนไม่กินนะเราก็ไม่กินไม่เสียตังค์ไปกินทำไมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วมันมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะ <laughs> มีอยู่ครั้งหนึ่ง ทุกครั้งเนี่ย ผมก็ จะพกยาไมเกรนไปด้วยเพราะไม่รู้เมื่อไหร่มันจะเป็นมันจะเป็นช่วงไหนที่ผมนอนดึกนะอดนอน นอนดึกเครียดแล้วก็ตื่นสายแล้วก็ไปเจอแสงจ้าหรือแม้แต่ไอ้ช่วงที่ท้องฟ้ามันฟ้าครึ้มนะ ฟ้าครึ้มแต่มันไม่มีแดดนะแต่มันก็มีแสงนะแล้วไปมองไอ้ผนังขาวๆนะมันก็มีโอกาสที่มันจะกระตุ้นทำให้เกิดอาการเตือนหรือเกิดออร่าแล้วก็ปวดได้นะครับ แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งผมขับรถไปต่างจังหวัดเราไม่มียาพาราเซตามอลอะไรก็ไม่มีนะฮะ แต่มีลูกอมกาแฟ มีลูกอมกาแฟผมก็กินลูกอมกาแฟ พอกินลูกอมกาแฟไป 3-4 เม็ดเฮ้ย มันดีขึ้นอ่ะมันไม่ปวดอ้าวก็เอาลูกอมกาแฟมันมีคาเฟอีนเนี่ยมันมีกาแฟนะ มันมีคาเฟอีนอยู่นะหลังจากนั้นผมก็ลองคิดดูว่าเอ๊ะถ้าเราไม่กินยาได้ไหมนะครับ ก็พอมันมีอาการครั้งหลังมีอาการไม่มียาเหมือนกันครั้งหนึ่งไปดูงานต่างจังหวัด ไปอยู่โรงแรมเอ้าดันเป็นมาอีกว่านั้นนอนดึกแล้วก็ลุกขึ้นมาเอาเป็นทำไงดี <coughs> ก็เลยไปขอ กินกาแฟชงกาแฟเข้มๆหน่อยนะ <laughs> กาแฟใส่น้ำตาลนะผมกินขมๆมากไม่ได้ใส่น้ำตาล นิดหน่อยแล้วกินเฮ้ยมันหายอาการออร่าเป็นออร่าอยู่นะแล้วพอกินกาแฟไปก็หายนะครับไม่ปวดหัวปวดนิดหน่อยอะจะว่าไม่ปวดก็มีนิดหน่อยแล้วก็ไปขอพาราเซตามอลมากินด้วยก็ดีขึ้นเราก็เริ่มเรียนรู้ว่าเอาทั้งนั้นเราไม่ต้องกินยาก็ได้นี่นะเรา ก็เลยตอนหลังก็เพื่อความสะดวกไปไหนมาไหนก็จะแอบพกกาแฟกระป๋องไปด้วยมันมีความเข้มข้นของกาแฟสูงนะเราต้องการใช้ปริมาณคาเฟอีนมารักษาไมเกรนนะครับนะแต่ว่าตอนหลังนี้ก็ไม่ค่อยได้เป็นละพอเรารู้ว่าจะเป็นหรืออะไรเนี่ยเราก็พยายามที่จะเตรียมหรือจะป้องกันตัวเองโดยเนี่ยการใช้กาแฟเข้ามาช่วยแต่ว่า พอไปบางคนเนี่ยกินกาแฟจนติดแล้วพอกินกาแฟจนติดแล้วมันก็ใช้ไม่ค่อยได้ผลนะก็จำเป็นต้องใช้ยามาช่วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่านะจากประสบการณ์ส่วนตัวด้วยแล้วก็จากที่คุยกับเพื่อนๆนะให้คำแนะนำสำหรับคนที่ไม่กินกาแฟแล้วถ้าเป็นไมเกรนลองใช้กาแฟช่วยก็ได้นะครับกาแฟที่เราชงเองนี่แหละครับมันก็อาจจะช่วยผมจะกินแก้วหนึ่งก็ดีเลยชงเข้มๆนะ แต่ถ้าใช้กาแฟกระป๋องมันรวดเร็ว <laughs> มันก็อาจจะได้ความหวานก็ไปช่วยเติมนิดหน่อยนะมัน ก็ดีขึ้นนะครับนี่ก็ช่วงหลังๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมก็เป็นน้อยลงนะฮะแต่พอรู้ว่าเริ่มจะเป็นปุ๊บเรา ก็รู้แล้วเราก็พึ่งกาแฟแต่หลังๆก็เริ่มกินกาแฟบ้างนะฮะกินกาแฟโดยที่ไม่ปวดหัวก็เริ่มกินกาแฟตอนนี้ก็ชักไม่แน่ใจว่ามันจะดื้อหรือเปล่าแต่ก็ยังไม่เป็นนะครับ นั่นคือเรื่องของไมเกรนนะครับซึ่งก็มีสองรูปแบบนะครับ ก็ สำหรับ การรักษาตอนนี้มันก็มียารักษาไมเกรนรุ่นใหม่ๆมาเนาะผมอาจจะไม่ได้พูดถึงตัวยารุ่นใหม่ๆนะฮะเพราะว่า เวลาเราไม่สบายเราก็ไปหาหมอเราก็จะใช้ยาในกลุ่มนี้อยู่แล้วเขาก็จะให้มาอยู่แล้วแต่ว่าที่ยังใช้ได้อยู่แน่ๆก็คือพาราเซตามอลก็สามารถที่จะกินร่วมไปด้วยได้นะครับ ก็มีคนถามผมว่าเอ๊ะคุณหมอแล้วเป็นไมเกรนเนี่ยปวดหัวไมเกรนเนี่ย ถ้าไม่อยากกินยาแล้วกินยามันก็ยังปวดอยู่นะแต่ว่ามันก็ทุเลาไปอะไรเงี้ยนะแล้วถ้าผมไม่อยากกินยาหรือถ้าหนูไม่อยากกินยาเนี่ย รักษาทางแพทย์แผนไทยได้ป่ะนวดได้ป่ะ นวดบำบัดรักษาโรคไมเกรนได้ไหมนะซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกันว่า บางทีเราว่าเราเป็นไมเกรนแล้วก็เป็นให้หายอยู่ใช่ไหมเราก็กินยาบางทีตอนผมเป็นก็เป็นอย่างเงี้ยผมก็จะกินยาตัวหนึ่งนะครับแล้วตัวที่ผมกินแล้วได้ผลดีตอนนั้นน่ะมันก็เป็นยาที่ช่วยลดมันไม่ใช่ยาไมเกรนโดยตรงด้วยมันก็เป็นยาที่ช่วยลดอาการอื่นแล้วมันมีผลที่ทำให้ดีนะแต่ผมก็กินไปกินไปผมว่าเอ๊ะทำไมเราต้องกินยานะเยอะขนาดนี้ทั้งที่จริงๆมันก็เป็นสักปีละครั้งสองครั้งเองนะ เราก็เลยมาค้นพบตัวเองว่าเราใช้คาเฟอีนจากกาแฟเข้ามาช่วยได้มันก็เลยทำให้ดีแต่ผมเป็นคนที่ไม่ติดกาแฟหรือไม่เคยกินกาแฟมาก่อนสมัยก่อนนะมันก็เลยอาจใช้ได้ผลกับเพื่อนๆหลายคนบอกโอ้ยก็กินกาแฟทุกวันอยู่แล้วมันยังปวดอยู่เลยก็แสดงว่ามันเริ่มไม่ได้ผลนะครับนะนี่ก็ พอมาเรียนทางการแพทย์แผนไทยนะครับก็เห็นว่าองค์ความรู้ทางด้านการแพทย์แผนไทยนี่จะใช้ในการรักษา โรคไมเกรนโดยไม่ใช้ยานะฮะโดยการอาศัยการนวดบำบัดรักษาเนี่ยก็มีวิธีการที่แพทย์แผนไทยเขาก็ใช้กันอยู่นะครับซึ่งสมัยก่อนการหายาอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายการหาคนที่จะนวด เพื่อการรักษาอาจจะสะดวกกว่านะครับก็มีการถ่ายทอดองค์ความรู้ทางด้านการนวดรักษาไมเกรนกันมานะครับซึ่งผมก็อยากจะถือโอกาสมาเล่าให้ฟังนะครับเดี๋ยวคิดว่าคลิปนี้แหมมันจะยาวเกินไปนะครับก็เอาเป็นว่าเล่าเรื่องให้ฟังก่อนระหว่างเรื่องของ ปวดศีรษะประเภทที่2ปวดหัวประเภท2ที่ไม่มีรอยโรคที่ร้ายแรงอะไรคือปวดหัวจากความตึงเครียดหรือ tension headache กับปวดหัวจากไมเกรนนะครับให้พวกเราทราบก่อนว่า ถ้าเราเป็นแล้วเราจะได้พอแยกออกได้ง่ายๆนะก็จะได้ผ่อนคลายความวิตกกังวลไปบ้างนะครับแล้วคลิปหน้าเดี๋ยวผมมา พูดถึง แนวทางการรักษาไมเกรนโดยใช้การนวดบำบัดทางการแพทย์แผนไทยให้อีกทีหนึ่ง ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะได้ประโยชน์นะครับกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ